ถ้าคุณบังเอิญทำในสิ่งที่รักแล้วคนต้องการด้วยก็ยินดีด้วย คุณโชคดีอย่างผมเนี่ยผมโชคดีที่ผมทำในสิ่งที่รัก แล้วมันดันเป็นสิ่งที่คนต้องการ แต่ถ้าสมมุติว่าสิ่งที่คุณรักมันไม่ใช่สิ่งที่คนต้องการคุณก็เอามาทำธุรกิจไม่ได้ ดังนั้นมันมีสมการอยู่ 3 อย่างวงกลมที่ซ้อนทับกัน 1 ก็คือมันเป็นสิ่งที่รักหรือเปล่า หรือมันเป็นสิ่งที่คุณต้องการหรือเปล่า ถ้าทับซ้อนกันอย่างเงี้ยดี แต่มันจะมีอีกวงกลมหนึ่งอันนี้คือสิ่งที่คุณทำได้ดี อย่างผมอะครบ 3 ข้อเลย มันก็จะเป็นสมการความรวย คือถ้ามันไม่มีเงินคุณก็ยังทำได้อะถ้ามันเป็นสิ่งที่คุณรักด้วย ถ้าตอนนั้นเหมือนอย่างตอนที่ผมเขียนอะผมรักมันไง ต่อให้มันยังไม่มีเงินผมก็ยังทำไง แต่ถ้าผมไม่รัก ผมอาจจะไม่ทำแล้วก็ได้ ความรักในสิ่งที่ทำมันช่วยให้คุณเนี่ยสามารถทำสิ่งนั้นได้นาน แต่สิ่งที่มันสำคัญที่สุดคือสิ่งที่คุณต้องการหรือเปล่า และคุณทำได้ดีหรือเปล่า เพราะถ้าสมมุติว่าคนต้องการแต่คุณทำได้ไม่ดีอ่ะ อย่างเช่นคุณบอกว่าคนต้องการกราฟิกมากเลย คนต้องการสร้างภาพกราฟิก แต่คุณทำกราฟิกไม่ดีอ่ะ คุณก็ทำได้แต่ถามว่าลูกค้าเลือกไหมล่ะ เขาก็ไม่เลือกไง เขาไปเลือกคนอื่น แล้วคุณก็สามารถขายได้ราคาถูกด้วย เพราะว่าคุณทำไม่ได้ทำได้ดีอ่ะ คนอาจจะต้องการกินข้าวหมกไก่ ซึ่งข้าวหมกไก่เป็นสิ่งที่คุณรัก แต่บังเอิญคุณทำไม่อร่อย คนก็อาจจะกินนะ แต่คุณขายได้ราคาถูก แล้วก็เขาอาจจะไม่ได้ซื้อของคุณ เขาอาจจะไปซื้อของคนอื่นนะ โอเคไหม ทีเนี้ยตอนที่คุณเริ่มต้นอ่ะ ผมบอกเลยว่าคุณสามารถเอาออกได้1วง เอาออกได้1วงครับ คุณสามารถเอาออกได้1วง เอาออกวงไหนนะครับ คุณบอกว่าเอาสิ่งที่รักออกใช่ ถ้าให้เอาออกสักอันหนึ่งอ่ะ คุณเอาวงนี้ออกก่อนเลย เหตุผลรู้ไหมทำไมคุณถึงเอาวงนี้ออกได้ คือถ้าคุณเอาวงทำได้ดีออกคุณขายไม่ได้เพราะคนไม่ต้องการ คุณขายไม่ได้เพราะมันมีคนที่ทำได้ดีกว่าคุณ ถ้าคุณเอาความต้องการออกคุณก็ขายไม่ได้แน่ๆทำเป็นงานอดิเรกเถอะ ดังนั้นถ้าคุณไม่ได้รักในสิ่งที่ทำแต่คุณทำได้ดีและคนต้องการอยู่ มันขายได้ และผมบอกให้ว่าทำไมถึงเอาออกได้ เพราะว่าคุณรู้ได้ไงว่าคุณไม่รัก คุณรู้ได้ยังไงว่าสิ่งนั้นคุณไม่ได้รักมัน มันมี2อย่างนะ คนจะสับสนระหว่าง2อย่างนี้1ไม่ได้รัก 2ยังไม่ได้ทำ มันมี2อย่างไม่ได้รักกับยังไม่ได้ทำ ผมเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังเป็นเรื่องของผมเอง คุณรู้ไหมว่าก่อนหน้านี้ผมเป็นคนที่เกลียดการอ่านหนังสือมาก ผมไม่ชอบอ่านหนังสือเลย เพราะผมยังไม่เคยอ่าน แต่ผมรู้แค่ว่าตอนที่ผมเรียนเนี่ย ผมเรียนหนังสือเนี่ย ผมรู้เลยว่าหนังสือเรียนมันโคตรน่าเบื่อเลย อ่านทีไรง่วงทุกที ไม่อยากจะอ่านเลยอะแต่พอผมลองไปหยิบหนังสือเล่มนึงหนังสือของคุณเขาของพี่คุณเขานั้นหนังสือเล่มแรก คุณเขาเกาสมองแล้วก็ฟังหนังสือเสียงที่มีชื่อว่าของคุณพอเหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตรเฮ้ยสนุกว่ะหลังจากนั้นผมก็รักการอ่านมาเลยพอผมรักการอ่านผมก็ฝึกเขียนพอผมฝึกเขียนเอ้าทำได้ดีนี่หว่าถามว่าทำไมผมถึงเขียนได้ดีเพราะว่าตอนที่ผมเรียนอยู่อะเวลามีการเขียนงานวิจัยเขียนรายงานเงี้ยเพื่อนๆชอบให้ผมเป็นคนเขียนเพราะเขาบอกว่าผมสามารถใช้ภาษาได้ดีผมเขียนแล้วมันสละสลวยผมเขียนแล้วมันเชื่อมโยงกันดีอ่ะมันไม่ได้เขียนแบบคือเขียนแล้วอ่านง่ายอ่ะคือบางคนเขียนงานวิจัยอาจจะอ่านยากแต่ผมสามารถเขียนงานวิจัยให้อ่านง่ายได้ผมทำได้ดีพอผมทำได้ดีคนก็ต้องการก็เลยลองทำดูพอทำดูเอ้ารักนี่หว่าเห็นไหม คือคุณต้องแยกออกว่าคุณไม่ได้รักหรือคุณยังไม่ทำถ้าคุณทำเดี๋ยวคุณอาจจะรักก็ได้เผลอๆคุณไม่ได้รักหรอกแต่คุณเห็นคุณได้ตังค์อ่ะเดี๋ยวคุณก็รักมันเอง